หลัก เอ ไอ Ethics ข้อที่ หนึ่ง ความสามารถในการแข่งขันและพัฒนาอย่างยั่งยืน ประกอบไปด้วย สาม แนวปฏิบัติย่อย ได้แก่ หนึ่ง ปัญญาประดิษฐ์ควรถูกสร้างและใช้งานเพื่อสร้างประโยชน์และความผาสุกให้แก่มนุษย์ สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สอง ปัญญาประดิษฐ์ควรถูกใช้งานเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และสร้างความเจริญให้แก่มนุษย์ สังคม ประเทศ ภูมิภาคและโลกอย่างเป็นธรรมค่ะ สาม ปัญญาประดิษฐ์ควรได้รับการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มนุษย์เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมและอุตสาหกรรมใหม่ค่ะ
หลัก เอ ไอ Ethics ข้อที่สอง ประกอบด้วยความสอดคล้องกับกฎหมาย จริยธรรม มาตรฐานสากล โดยประกอบด้วย สาม ประการได้แก่ ข้อที่หนึ่งนะครับ ปัญญาประดิษฐ์ควรได้รับการวิจัย ออกแบบ พัฒนา ให้บริการและใช้งาน สอดคล้องกับกฎหมาย บรรทัดฐานจริยธรรม คุณธรรมของมนุษย์ และมาตรฐานสากล โดยเคารพต่อความเป็นส่วนตัว เกียรติสิทธิเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชน ข้อที่สองนะครับ การออกแบบปัญญาประดิษฐ์ควรใช้หลักการมนุษย์เป็นศูนย์กลาง และเป็นผู้ตัดสินใจครับ ข้อที่สามนะครับ ปัญญาประดิษฐ์ไม่ควรถูกใช้ในการกำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์ครับ
หลัก เอ ไอ Ethics ข้อที่สามนะคะ คือความโปร่งใสและภาระความรับผิดชอบ ประกอบด้วย สาม แนวปฏิบัติย่อยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ปัญญาประดิษฐ์ควรได้รับการวิจัย ออกแบบ พัฒนา ให้บริการและใช้งานด้วยความโปร่งใส สามารถคาดการณ์และตรวจสอบได้ รวมถึงสามารถตรวจสอบกิจกรรมต่างๆ ย้อนกลับได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ปัญญาประดิษฐ์ควรมีความสามารถในการสืบย้อนกลับ เฝ้าระวัง ตรวจสอบความผิดพลาด และวินิจฉัยปัญหาความล้มเหลวได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ผู้วิจัย ออกแบบ พัฒนา ให้บริการและใช้งาน ควรมีความรับผิดชอบต่อการใช้งานปัญญาประดิษฐ์ และรับผิดชอบตามภาระหน้าที่ของตนค่ะ
หลัก เอ ไอ Ethics ข้อที่ สี่ ความมั่นคง ปลอดภัย และความเป็นส่วนตัว ประกอบด้วย สี่ แนวทางปฏิบัติย่อยดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง หน่วยงานรัฐควรวางแผนกำกับดูแลและพัฒนาให้ความร่วมมือกับนานาชาติ ในการหลีกเลี่ยงการแข่งขันสร้างอาวุธอัตโนมัติจากปัญญาประดิษฐ์ที่ร้ายแรง ข้อที่ สอง ปัญญาประดิษฐ์ควรได้รับการออกแบบโดยใช้หลักการป้องกันความเสี่ยง เพื่อป้องกันการโจมตีจากภัยคุกคาม เพื่อรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลและระบบครับ
และยังรวมถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จริยธรรม และความปลอดภัยของชีวิตและสิ่งแวดล้อมภายนอก ความสามารถในการตรวจสอบ รายงาน และตอบสนอง เพื่อหลีกเลี่ยง หรือลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากความเสี่ยงของระบบค่ะ
ข้อที่ สาม ปัญญาประดิษฐ์ควรถูกสร้างเพื่อบริการ แต่ไม่ควรถูกสร้างเพื่อหลอกลวงต่อต้านและคุกคามมนุษย์
ข้อที่ สี่ ปัญญาประดิษฐ์ควรมีกลไกให้มนุษย์สามารถแทรกแซงเพื่อควบคุมความเสี่ยงที่อาจมีผลกระทบต่อมนุษย์ได้ค่ะ
หลัก เอ ไอ Ethics ข้อที่ ห้า นะคะ ก็คือความเท่าเทียม หลากหลาย ครอบคลุม และความเป็นธรรม ประกอบด้วย สอง แนวปฏิบัติย่อย ได้แก่ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ การออกแบบและพัฒนาปัญญาประดิษฐ์นะคะ ควรคำนึงถึงความหลากหลาย หลีกเลี่ยงการผูกขาด ลดการแบ่งแยกและเอนเอียง เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คนจำนวนมากเท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะกลุ่มคนผู้ด้อยโอกาสในสังคมค่ะ ข้อที่ สอง นะคะ การตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย การออกแบบ การพัฒนาให้บริการ และการใช้ปัญญาประดิษฐ์ที่สำคัญ ควรสามารถพิสูจน์ถึงความเป็นธรรมได้ค่ะ หลัก เอ ไอ Ethics ข้อที่ หก ความน่าเชื่อถือ ประกอบไปด้วย ห้า แนวปฏิบัติย่อยด้วยกัน ได้แก่ ข้อที่ หนึ่ง นะคะ ปัญญาประดิษฐ์ควรได้รับการสนับสนุนให้มีความน่าเชื่อถือ และมีความมั่นใจในการใช้งานต่อสาธารณะค่ะ
ข้อที่สองนะครับ ปัญญาประดิษฐ์สามารถคาดการณ์ตัดสินใจและให้คำแนะนำได้อย่างถูกต้อง และสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เชื่อถือได้ และเราสามารถสร้างได้เรื่อยๆตามที่เราต้องการครับ
ข้อที่ สาม นะคะ ปัญญาประดิษฐ์ควรมีการควบคุมคุณภาพและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลอยู่เสมอค่ะ
ข้อที่ สี่ ปัญญาประดิษฐ์ควรมีกระบวนการและช่องทางรับ feedback จากผู้ใช้งานครับ
และสุดท้ายข้อที่ ห้า ผู้ใช้งานจะต้องสามารถแจ้งความต้องการ ร้องเรียนปัญหา และให้ข้อเสนอแนะได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วค่ะ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนที่ต้องทราบ
เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง
เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง